พอดีปกติก็มาที่เทอร์มินอลบ่อย มาทำธุระแล้วก็บางครั้งก็มาเดินเล่น แต่วันนั้น มองเห็นหน้าร้านว่าเป็นคลินิกกายภาพ พี่ก็เลยสนใจ พี่ก็ลองเข้ามาสอบถามดู น้องก็ให้ข้อมูล หลังจากนั้นพี่ก็ลองมาใช้บริการค่ะ พี่มีอาการปวดเข่า ที่เข่าข้างขวา เป็นมานานแล้วค่ะ ก็เคยไปรักษา โดยการนวดแผนไทยบ้าง แล้วก็ไปหาคุณหมอ ที่โรงพยาบาลบ้าง แต่ก็รู้สึกว่าเป็นเป็นหายหายก็อยากรักษาแบบต่อเนื่องนะคะเผื่อจะดีขึ้น พี่ก็ดีขึ้นตามลำดับค่ะ พี่ก็มารักษาแบบต่อเนื่องหลายครั้ง อาการก็ดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ ที่นี่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่ทันสมัยค่ะ แล้วก็สะอาดสถานที่ก็ดีค่ะ แล้วก็พนักงานก็เป็นกันเองค่ะน้อง